อัปเดตข่าวกันสักหน่อยค่ะ มีทั้งข่าวนะคะที่ยังไม่ได้คอนเฟิร์มค่ะ แต่ว่าเห็นแล้วต้องบอกว่าแอบตกใจนะ เอ่อ นั่นก็คือนะคะ ไฟล์บินกลับของน้องลิซ่าค่ะ ไหนนะคะ บอกว่าจะอยู่ที่ปารีสสักสองอาทิตย์นะคะ ไปไปมาๆนี่จะกลับแล้วเหรอคะ คือก็อย่างที่น้องลิซ่าเคยพูดเอาไว้นะ เหมือนกับว่าตารางงานของเธอเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้จริงไม่จริงยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอเขาคอนเฟิร์มกันอีกทีค่ะ แต่อีกข่าวหนึ่งเนี่ยคอนเฟิร์มแล้วนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยค่ะ ที่ บลิ้งอินเตอร์ นะคะ เขาถึงกับบอกว่า โอ้ ให้ระวังเอาไว้นะ แอนตี้เนี่ยอาจจะอิจฉาลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อทาง Complex ค่ะ เขาออกมาประกาศนะคะว่าให้รอดูลิซ่าค่ะ เธอจะไปปรากฏในช่องของเขานะคะ Complex นั้นคืออะไร ก็ต้องบอกนะคะว่ามันเป็นบริษัทแบบว่าสื่อยักษ์ใหญ่ในอเมริกาค่ะ ที่มีหลายแขนงมากๆนะคะ ที่มีทั้งนิตยสารค่ะ ที่เป็นวัฒนธรรมนะคะ ฮิปฮอปค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดของเขาค่ะ คือมันบ่งบอกได้เลยนะ เป็นในๆนะคะว่า เอ่อ เกาหลีเนี่ยชักจะแคบเกินไปสำหรับน้องลิซ่าแล้วนะ ถ้าไปออก Complex ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ตั้งตารอเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้าไปแอบดูมานะ ก็จะเป็นแนวสัมภาษณ์ แล้วก็เป็นช้อปปิ้งแบรนด์นะคะ กับเหล่าบรรดาคนดังต่างๆนะ ตามช็อปต่างๆที่เขาไปอะค่ะ แล้วก็เท่าที่เห็นก็จะมีคนดังหลายคนเนาะที่ไปออกรายการนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น บิลลี่ อลิส หรือว่าเจเดน สมิธ ก็ใช่ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เขาลงวันที่เอาไว้นะคะว่าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ เวลาไทยก็คือ ห้าทุ่มนะคะ ก็ตั้งตารอดูน้องลิซ่าได้เลยค่ะ แต่ว่า บลิ้งอินเตอร์ นะคะ เขาแอบกระซิบมาค่ะ บอกว่า เออ ให้ระวังให้ดีนะ พวก hater เนี่ยอาจจะนะคะมีเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ จากแรงริษยาที่น้องลิซ่าเนาะไปออกรายการนี้นะคะ ก็ให้ทั้งลิซ่าแล้วก็ลิลลี่ค่ะ เข้มแข็งเอาไว้นะคะ แหม เรียกว่าคนจะปังค่ะ อะไรมันก็ฉุดไม่อยู่หรอกนะคะ จริงไหมคะคุณผู้ชม อ่ะ แอดก็มาอัปเดตแล้วกันข่าวสารนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ น้องลิซ่าค่ะ ได้รับการคอนเฟิร์มค่ะ จะไปออกรายการนะ Complex กับเขาด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า